หนุ่มขับเก๋งพุ่งชน 4 คันรวดนะฮะเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บ 2 คน โดยประมาณ 10 โมงครึ่งวันนี้นะครับมีเนี่ยฮะ นี่ชนกันแล้วนะครับ อุบัติเหตุรถเก๋งพุ่งชนได้รับความเสียหายนะครับ ทั้งหมด 4 คันนะครับ โดยที่เกิดเหตุพบรถเก๋งซูซูกิสวิฟสีน้ำเงินซึ่งเป็นรถคันต้นเหตุนะฮะ สภาพหน้ารถเนี่ยพังยับ เครื่องยนต์แตกน้ำมันไหลนองเต็มพื้นภายในรถมีคนเจ็บ 2 คน ซึ่งประกอบไปด้วยนายวีรศักดิ์บทศรีอายุ 25 ปีเป็นคนขับ คิ้วใต้ตาขวามีแผลถลอก นางสาวสวคนชาวชนอายุ 38 นั่งมาคู่กันนะฮะก็ได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทก ในที่เกิดเหตุยังมีรถถูกชนได้รับความเสียหายอีก 4 คัน ประกอบไปด้วยรถเก๋งมาสด้าสีแดงรถเก๋งมิตซูบิชิสีดำ รถกระบะโตโยต้าวีโก้สีบรอนเทาและ กระบะอีซูซุดีแม็กนะฮะ เบื้องต้นไม่สามารถสอบถามผู้ขับขี่ถึงสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุแต่จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่า รถเก๋งซูซูกิสวิฟสีน้ำเงินวิ่งมาด้วยความเร็วก่อนเสียหลักพุ่งชนกับรถเก๋งมาสด้า จากนั้นกระเด็นไปกระแทกกับรถคันอื่นๆที่จอดอยู่บนไหล่ทางและริมถนนได้รับความเสียหาย รวมคันต้นเรื่องก็เป็น 5 คันนะครับ นี่นะฮะ